สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาเล่น mission สิบ สกัดกั้นขบวนรถคอนวอยของศัตรู ตอนนี้ mission สิบอ่ะมันมี trick อยู่ว่า ขั้นแรกเลยอ่ะ อย่าง มันจะมีฐานของศัตรู มีค่ายของศัตรูอยู่ใกล้ฐานเราอย่างเงี้ย เราอย่าเพิ่งไปยึดจนกว่า เราจะวางกำลังเตรียมพร้อมไว้ ป้องกันไว้ รัดกุมพอแล้ว เราถึงค่อยยึด ยึดฐานหน้าค่ายเราตรงนี้ ค่ายเราจะอยู่ตรงนี้ เพราะว่าถ้าเรายึดค่ายเราตรงนี้ มันจะมีขบวนรถ รถยานพาหนะ พวกรถถังรถคอนวอยของศัตรูออกมาจากช่องนี้ แล้วถ้า ยานพาหนะของศัตรูหลุดออกจากช่องนี้แล้ว แล้วมันก็จะไปตามทางช่องนี้ มันจะมาทางนี้ เนี่ยครับ มันจะมาเรื่อยๆ มาเข้าอุโมงค์ตรงนี้ อุโมงค์ใกล้ๆเสาต้นนี้ของเรา เนี่ย อุโมงค์ตรงเนี้ย ใกล้ๆเสาต้นเนี้ย ถ้ามันสามารถมีหนึ่งคันใดคันหนึ่งไปเข้าอุโมงค์ได้ เราจะแพ้ทันที ดังนั้น เราต้องวางกำลัง ตั้งรับให้ดีก่อน นี่ผมก็ เตรียมเตรียมจะยึด ค่าย หน้าฐานของเรา ขั้นแรกเดี๋ยวผม โรยระเบิดก่อน วางกับระเบิดก่อนครับ ผมก็จะวางกับระเบิดไว้ นี่เผื่อศัตรูมันมา มันอาจจะมาเหยียบกับระเบิด แต่มันจะออกมาไม่มากนะ มันจะออกมาเป็นละลอกละลอก แล้วผมก็จะทิ้งรถตรงนี้ไว้เลย แล้วเดี๋ยวผมจะทำการยึด ฐานข้างหน้าเรา ข้างหน้าค่ายเรา ผมก็ปักธง ตรงนี้ไม่มีทหารอะไรอยู่แล้ว ผมใช้รถวิทยุไปยึดก็พอ เดี๋ยวรอรถวิทยุเราวิ่งไป พอเรายึดปุ๊บ มันจะมีกองกำลังของศัตรูออกจากค่ายตรงเมื่อกี้นี้ ถ้าเราปล่อยให้กองกำลังศัตรูหลุดไปได้เราจะแพ้ อ้าว รถวิทยุผมโดน ลอบโจมตี นี่ครับ เราต้องวางแนวป้องกันให้ดีก่อน ก่อนที่เราจะยึดฐานเนี้ย แล้วเราจัดแนวป้องกันเราก็ต้องจัดดีๆ อย่าให้ไป อย่าให้พึ่งไปล้ำ เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆยึดค่ายครับ รู้สึกศัตรูมันจะวางแนวป้องกันไว้ ไปแค่นี้พอ ก็รอมันโหลดให้เต็มก็จะเป็นของเรา อ่า ตอนนี้ก็เต็มแล้ว เดี๋ยวศัตรูมันจะออกมาจากช่องนี้ครับ นี่ครับ แต่เราวางแนวป้องกันไว้แล้ว เนี่ยถ้าปล่อยให้รถที่ออกจากช่องเนี้ยไปถึงอีกอุโมงค์นึงได้อะ เราจะแพ้ทันที ตอนนี้รถของมันก็หมดแล้ว นี่ค่ายแรกก็ผ่าน เดี๋ยวเราก็จะมาทำการยึดภูเขาลูกนี้ แล้วก็ไปยึดค่ายนู้นกับค่ายนู้น แต่เราต้องวางแนวป้องกันไว้ก่อน ไม่งั้นเราจะแพ้ เนี่ยครับ แค่เราวางกำลังป้องกันแค่บริเวณหน้าค่ายเนี่ย เราก็สามารถยึดครองหรือป้องกันเสาวิทยุของเราได้สามเสาสบายๆแล้วครับ ผมก็โรยกับระเบิดไว้เต็ม กันศัตรูมันบุกมามาก นี่ครับ ตอนนี้ผมก็ได้บุกยึดเขาลูกนี้ได้แล้ว เป็นจุดยุทธชัยภูมิสำคัญในการบุกยึดค่ายทั้งสองฝั่ง เราก็มาวางแนวปืนใหญ่ แต่ตอนนี้เรายังไม่ต้องรีบนะ ถ้าเรายังทำแนวโจมตีขบวนคอนวอยตรงนี้ไม่สำเร็จอะ เราอย่าเพิ่งไปยึด
Yes, sir. Copy that. Waiting for orders.
ตอนนี้ผมก็เรียงปืนใหญ่ไป
Move it. Move. Roll out.
ก็ค่อยๆวางไปเรื่อยๆครับ
Move it. Standing by. Move.
ตอนนี้ข้าศึกก็บุกเข้ามาทางช่องนี้ไม่ได้ละ เจอปืนใหญ่บนสันเขาแล้วนี่โจมตี
Waiting for orders. Copy that.
เราก็ตุนกำลังไป
Roll out.
Move it! Ready for orders. I'm there.
เนี่ยครับ ข้าศึกก็จะโดนเราระดมยิงแล้วทีเนี้ย เราเราอย่าพึ่งอย่าพึ่งให้มันยึดได้นะ ไม่งั้น เดี๋ยวมันจะมีรถออกมาจากอุโมงค์ตรงนี้ นี่อุโมงค์ตรงนี้ แต่เรายังวางแนวป้องกันไม่ดี เราต้องวางแนวป้องกันให้ดีก่อน พอเราวางแนวป้องกันไว้ดีแล้ว เราก็เตรียมการบุกยึดค่ายนี้ เดี๋ยวมันจะมีรถทหารออกมาจากทางนี้ เราวางแนวสกัดไว้แล้ว ครับ ไปบุกยึดค่ายมัน ก็ค่อยๆไป ไม่มีอะไร เพราะกำลังมันอ่อนแล้ว เดี๋ยวผมจะยึดสองค่ายพร้อมกัน นี่ครับ แล้วผมก็ ผมก็ยึดค่ายนี้ด้วยเลย ค่ายนี้มันจะไป ค่าย ถ้าเรายึดค่ายเนี้ย มันจะมีขบวนรถออกจาก ข้างบนตรงไหนวะ มัน มันจะออกอีกรู อ๋อ รูนี้ครับ นี่ ถ้ายึดค่ายที่สามมันจะออกจากรูนี้ ครับ แต่รูเนี้ยมัน มันจะมาตามทางมาเรื่อยๆ จะมาเจอด่านสกัดเราตรงนี้ เราสกัดไว้แล้ว ตอนนี้ทหารมันก็เริ่มออกมาแล้ว แต่เราวางแนวป้องกันไว้ดีแล้ว เราเลยไม่ห่วง เนี่ยครับ น่าจะหมดละ ต่อไปก็ค่ายนี้ เราเข้ายึดครอง ทิ้งระเบิดใส่เลย มันอยากยิงรถเรา ไม่เป็นไรครับ รถเราเยอะ โดนระเบิดไปเรียบร้อย แล้วเราก็มายึดค่ายนี้ ก็ปล่อยมันยึดไปให้เสร็จ นี่พอค่ายโดนยึดทหารมันจะเริ่มแตกออกมาจากฐาน เราไม่กลัวอยู่แล้ว เราก็ปล่อยมัน เดี๋ยวมันจะมีทหารออกมาจากทางนู้น เดี๋ยวเรารถวิทยุไปวิ่งดูกัน ทหารของมันที่ออกมาจากอุโมงค์เนี่ยที่เราต้องดักโจมตีเนี่ยมันก็จะเป็นสีส้มในแผนที่ ก็สังเกตดู เนี่ยแต่มันจะวิ่งมาที่สี่แยกเนี่ยแต่มันจะออกมาจากอุโมงค์ทางนู้นนู่น นู่น เนี่ยครับมันจะมาจากอุโมงค์เนี่ย แต่เราเตรียมป้องกันไว้แล้วเราไม่กลัว เราก็จะขับรถวิทยุไปดู ว่ามันวิ่งมาถึงไหนแล้ว ตอนนี้มันก็ยังมากันไม่ถึง แต่เราจะเปิดแผนที่ไว้ โน่นมากันแล้วครับ ส่วนเนี่ยเนี่ย ไอ้รถที่ว่าเรายึดค่ายที่สามเมื่อกี้เนี่ยมันจะวิ่งมาเข้าอุโมงค์ตรงนี้นี่มันจะวิ่งมานี่มานี่เรามาเข้าอุโมงค์ตรงนี้ แต่เรา วางปืนใหญ่ป้องกันไว้แล้ว ส่วนค่ายแรกนะครับค่ายแรกที่อยู่หน้าค่ายเราเนี่ย มันจะออกจากอุโมงค์ทางนี้แล้วมันจะวิ่งผ่านหน้าค่ายเรามาเรื่อยๆ เลี้ยวมานี่ มาตัดสี่แยกตรงนี้แล้วมันจะมาเข้าอุโมงค์ตรงนี้ครับนู่นอุโมงค์นู้น นี่ครับมาถึงตรงนี้ไม่ได้เพราะเจอปืนใหญ่หน้าค่ายที่เราวางแนวป้องกันไว้สกัด ถ้าเราโจมตีมันพังหมดเราก็ชนะแล้วครับ นี่ครับ ง่ายๆครับอันเนี้ย ทริคสำคัญคืออย่างที่ผมบอกครับ อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบยึดยึดค่ายอันเนี้ย คือต้องเราต้องวางกำลังเตรียมพร้อมไว้ให้ดีก่อน เราค่อยยึดค่ายนั้น นี่มันเหลืออีกตัวเดียว ถ้าตัวนี้ระเบิดเราก็จะชนะ เรียบร้อยแล้วครับ ขบวนรถคอนวอยของศัตรูโดนทำลายทั้งหมด เราก็จะชนะได้ห้าดาวเต็ม